สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเล่น Brotato อีกแล้วนะ ใน mod อ่า Extatonion นะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครตัวหนึ่งแล้วกันที่หลังจากผมไปปลดอาวุธจากอีกตัวหนึ่ง แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจที่จะเล่นมากนะ แต่โดยรวมแพ็กเกจอาวุธมันค่อนข้าง simple มากอะผมเลยไม่อยากเล่นแพ็กเกจอาวุธมันเท่าไหร่นะ ก็คือตัวนี้นะ ก็คือชาวนานะ หรือ Peasant นะ ก็จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะเล่นแพ็กเกจอาวุธเท่าไหร่ คือไอ้พวกนี้มันค่อนข้าง simple มันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษนะยอมรับมีได้ตังค์เพิ่มทุกครั้งที่จบ wave แต่สุดท้ายมันคือ melee ตีแบบโง่ๆนะ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่ค่อยโอเคว่ะ ผมก็เลยต้องไปเล่น Gardener เพื่อปลดอาวุธนี้มาก่อนนะ ก็คืออาวุธอันเนี้ย แต่จริงผมมีนานแล้วนะ ก็คือเลยบอกว่ามันต้องเล่นจาก Gardener มาก่อนนะ ถึงจะได้อาวุธอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นเลยแล้วกัน เพราะว่าค่อนข้างง่ายนะตัวเนี้ย ผมว่ามัน simple และง่ายมาก ความสามารถก็ basic เลยนะ เราไม่เอาอันข้างบนนะ มันจะได้บวกเจ็ดอาวุธที่เป็น trait medieval นะ แต่ก็แลกกันก็ลบลบ damage ธาตุร้อยหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่ง melee damage ต่อทุกๆห้า harvest แล้วก็บวกหนึ่ง range ต่อทุกๆห้า luck นะ แล้วก็ลบ damage ของ weapon ที่เป็นประเภทปืนด้วยนะร้อยหนึ่งแล้วก็ลบ engine ร้อยหนึ่งซึ่งตัวนี้จริงเล่นค่อนข้าง simple ง่ายมาก ไม่ต้องแคร์อะไรเลย ก็คือถ้าเราเล่นอาวุธนี้ด้วยนะ คือเราปั๊มแค่ luck กับอ่าเรียกอะไรกับค่า harvest รัวๆก็พอ ผมว่ามันโอเคมากแล้วแค่นี้ ซึ่งอาวุธนี้ค่อนข้างเกรียนอยู่แล้วนะ จากประสิทธิภาพมันที่เราเห็นในคลิปของ Gardener นะ ซึ่งเราจะมาเล่นตัวนี้แล้วแบบมีให้หกอันกันแล้วกันดูว่ามันจะ broken ขนาดไหนนะ ซึ่งถ้าเล่นแบบธรรมดาผมว่ามันมันเหมือนเราเล่นเกมหลักเกินไปอ่ะ <laughs> คิดอย่างนี้นะ เออแล้วผมก็ลืมพูดอีกอย่างเดี๋ยวผมไปลง mod เพิ่มนะ mod ที่แบบว่ามันมันมันจะมีพวกของบางอย่างที่ใน mod นี้มัน disable ออกไปนะ โอเคเราหาอาวุธเลย ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาอย่างอื่นก่อนเพราะอาวุธแค่ชิ้นเดียวมันค่อนข้างแบกได้อยู่แล้วนะ โอเคเราเก็บตังค์แล้วกันซื้ออะไรไม่ได้แล้ว คือช่วงแรกเนี้ยอาวุธเนี้ยจะมีข้อเสียอยู่คือมันจะ drop ยากนะ ก็คือด้วยมันเป็น tier สีฟ้า tier สีฟ้าเราจะได้เริ่มเริ่มได้ประมาณ wave ที่สี่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝืนอดทนอดกลั้นเล่นไปก่อน <coughs> เอ้ยผมเพิ่งตื่นมานะโทษทีแล้วก็อัดคลิปเลยนะ เสียงมันเลยแปลกๆหน่อยนะ ถ้าฟังแล้วอะผมแค่อยากเล่นเกมนี้เลยทันทีนะ แค่นั้นแหละไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะ โอเคเอาฮาเวดแบบเยอะๆ ขอเยอะๆเลย โอ้โห ได้อีกก่อหนึ่งเหรอ อืม ผมก็ซื้อแบบไม่คิดเหมือนกันนะ เพราะเกาะค่อนข้างดีอยู่แล้วโอเคกำหมัดกำหมัดไปก่อน เราซื้อฮาเวดมารัวๆแล้ว เราจะมีตังค์เยอะแล้ว แล้วก็ปั๊ม scaling ได้นะ เพราะธนูนี้ยิงธรรมดาไม่ค่อยแรงนะ แต่ว่ามันเน้นเอฟเฟกต์ที่มันกระจายออกไปแล้วโดนมอนนะ ซึ่งช่วงแรกเรามีแค่อันเดียวมันไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะ เพราะมัน damage มันค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะ โดยส่วนตัวที่ผมคิด ป่าแรงมากถึงขนาดว่าเรายิงเม็ดเดียวอ่ะ มอนใน map แม่งตายไปเลยเว้ย เห็นปะสบายมาก ค่อนข้างแรงแล้วก็ดี เอาฮาเวดแบบไม่คิดอะไรเลยแล้วกัน ฮาเวดรัวๆ แต่จังหวะนี้มันเป็นจังหวะทางเลือกแล้วนะ เราต้องหาอาวุธให้ได้นะว่าเราจะเล่นอาวุธอะไร ผมแนะนำว่า ควรหาอาวุธที่แม่งมาช่วยเราได้จริงๆอ่ะ เพราะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไม่มีอาวุธเล่นนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เออเราซื้ออาวุธอันอื่นมาก่อนแล้วกัน <coughs> เพราะไม่งั้นมันจะลำบากนะ ผมว่าไม่งั้นเหนื่อยเกิน ฝืนมันเป็นการฝืนนะ ผมว่าเรา โอเค เราได้ถุงมา เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน โลภๆไป เพราะอาวุธอันนี้ได้ฮิลส่วนอันหนึ่งได้ damage นะ แค่สองอันผมว่ายังพอเล่นได้อยู่ ถึงจะยิงช้าไปแต่เราไม่แคร์นะ เรามีกระจายอยู่แล้ว ช่วงแรกมันต้องเล่นแบบกำหมัดเล่นไปก่อนนะ ตัวอย่างเงี้ย <coughs> เอ้ย เพิ่งฟื้นขึ้นมารู้สึกเสียงมันแบบแปลกๆนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน มันฟังเสียงตัวเองไม่ได้นะ <laughs> เวลาตอนอัดอะ ปกติผมจะเข้าไปเช็คใน Discord ก่อน ค่อยอัดแล้วว่าเสียงตัวเองเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่เป็นไรผมวันนี้ผมแค่เร่งรีบเข้าใจไหม จริงๆก็เพิ่งเลิกงานแล้วก็หลับไปได้ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงอะ แล้วก็ฟื้นขึ้นมาพอดีไหม ก็เลยเอาสักหน่อยเลยละกัน โอเค เอา Attack Speed มาน้อง โอเค เราธนู โอ้โห เอาธนูมากันคุ้มกะลาหัวเราไปก่อนนะ เพราะเดี๋ยวเราค่อยหาธนูอันนี้นะ เพราะผมคิดว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ โอ้โห ไม่ได้เลย ไม่เป็นไร เท่าที่มีไปก่อน อย่างน้อยมีอาวุธป้องกันตัวนะ มอนมันเริ่มไหลเข้าตัวเรามาเยอะแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กันตัวจังหวะนี้เราโอกาสแตกมันสูงมากนะ โอ้เอฟเฟกต์ผลไม้ไม่ไม่เกิดอ่ะ มันแย่งคิวแบบโหดมากนะอาวุธนี้ ยิงยิงยิงเข้าไปน้อง พยายามกันเข้าไป พี่ให้กำลังใจอยู่ข้างหลังเสมอ <coughs> ยิงยิงยิงปิ้ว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  อย่างน้อยตอนนี้เราการันตีรวยได้เราได้ฮาเวดบวกสองทุกๆสองอ่าทุกๆ wave นะ เพราะเราซื้อเสื้อเกราะ Supreme มานะ โอ้ยน้องๆใจเย็น นี่ขนาดมีอาวุธแย่งค่านะ มันยัง drop เยอะขนาดนี้เลย นึกสภาพไม่มีนะ ผมคิดว่าแม่งแบบ วายป่วงแน่ๆ ผมเอาเกราะสองนะ เพราะเดี๋ยวเราพอเปลี่ยนธนูออกมันจะไม่ มันจะไม่มีเกราะแล้วนะ <coughs> อันนี้เอาได้ เพราะเรายิงโอกาสแม่งร่วงแบบร่วงกับพื้นมาเยอะมาก โอเค เป็นธนูอย่างนี้แหละ ผมว่า preset เป็นอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเพราะว่า ค่า luck เรายังน้อยด้วยนะ มันก็เลยไม่ drop นะ แต่โดยรวมผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว แค่นี้เราก็เล่นได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราเป็นธนูล้วนเลยนะ อาจจะไม่ตรงธีมไปหน่อย แต่ว่าอยากให้เห็นถึงความ broken ของธนูนี้นะ หลักๆ ไม่รู้ว่าจะได้ครบหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวเราขายกินหมดนะ ผมพูดตรงๆว่าไม่เก็บเอาไว้ โหยิงดอกหนึ่งชิวๆเลยนะ ใจเย็นน้องๆอย่าเพิ่งวิ่งเข้ามาถ่ายกันเยอะ มันน่ากลัวนะรู้ไหม อาวุธฉันค่อนข้างช้ายังไงล่ะ โอเคอย่างน้อยเราก็รวย มีประโยชน์เอาก็ได้ โอ้โหได้เกาะแบบสามอันเลยเหรอ มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไม่ซื้อ โอเคผมเอาค่ารักก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ มัน แทบเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องปั๊มละเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ drop อาวุธนะ เฮ้ยติดติดคีได้ติดคีได้โอเคยิงยิงยิงโอเคได้ drop ผลไม้ได้กูเริ่มกลัวแล้วเลือดหนึ่งเนี่ย โอเคได้เลือดละในระดับหนึ่ง แต่ก็โดนชนทีเดียวแตกได้อยู่ดี โอเคสบายใจสบายใจทุกคน สบายใจได้ครับฟู สบายใจสบายใจ โอเคฮิวฮิวฮิวเออฮิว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  โอ้แม่งยิงแบบเบามากธนูนี้แม่งแบบ แม่งต้องเล่นไก่ตัวแบบพวกอย่างนั้นจริงๆทีนะที่ผมเข้าใจไม่งั้นแม่ง damage แบบ มันช้ามากมันโจมตีแบบช้าแบบช้าจัดเลยนะนี่ขนาดเราบวก attack speed สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะ แล้วเราก็วิ่งดีนะเรา up speed มาหกอะ damage มาเลยล้นๆอยู่ในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ damage ล้นๆเราเลยอึดแบบอึดในระดับที่อึดแบบล้นๆในระดับหนึ่งอยู่ เอารีเลือดก่อนแล้วกัน ผมเอาสิบฮาเวตนะเพราะว่าทุกอันมันไม่ค่อยได้มีค่าขนาดนั้นนะ เอาเลือดก่อน โอ้โหไม่ได้ด้วย กูจะขอสักอันเถอะโอ้โห โอเคเราเดี๋ยวเราซื้อหุ่นมาช่วยแล้วกันนะ โอ้มันไม่มีอะไรมีประโยชน์เลยอะโอเคเก็บตังค์เก็บตังค์ใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเกมนี้ มันไม่มาช่วยไม่ได้แล้วเราต้องเล่นเท่าที่มีไปก่อน ตอนนี้สถานการณ์ก็ยังถือว่าสบายๆแล้วเราก็รวยมากนะฮาเวดนี่ห้าสิบแล้วนะเว็บเท่านี้ก็ถือว่าเยอะเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะแทบไม่ต้องทำอะไรเลย อืม เชียร์ขอธนูอันนี้หน่อยดิกูเข้าใจนะกูมีอาวุธนี้เยอะแล้วแต่ว่าปกติอะ มันก็จะได้นะ เพราะปกติผมชอบเล่น pattern นี้แล้วมักจะได้อาวุธอื่นเสมอนะโดยรวมอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีมาเป็นอาวุธแบบเดียวเสมอ แต่ไม่เป็นไรนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะว่ามันจะได้หรือไม่ได้แต่อยากได้เพิ่มอีกสักอันสองอันนะเพราะว่ามันมันจะมีผลกับการเคลียร์เรามากนะ โอเค Attack Speed ลบ อ่าเอา luck เพิ่มโอเคขอบคุณครับ อืมโดน damage เราจะวิ่งช้าลงแต่ผมคิดว่าถ้าหลังๆเราไม่โดนก็ไม่มีผลปะ ไม่เอาแล้วกันนะ เสี่ยงเกิน ผมไม่ชอบความเสี่ยงนะ อ่า ได้อีก ฮาเวด โอ้โห ฮาเวด เราจะล้นแบบล้นเกินนะ เวฟเก้าแล้วแต่อาวุธเรายังไม่มานะ แต่เรามีคนมาช่วยเราแล้วนะ ดูดิน่ารักมากเลย มีคนมาช่วยแบบ <laughs> ใน mod นี้มันจะมีพวกหุ่นพวกนี้ด้วยนะ มันแบบว่าเป็นเหมือน summon mini ของเรานะ ซึ่งมันจะอิงจาก stat เรา แล้วก็ใช้อาวุธมั่วๆซั่วๆนะ อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ แต่มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแบบยืนกันเราอะไรเงี้ย โอเค เรายังมีกำลังอยู่ ขอค่ากล่องหน่อยครับ โอ้โห สวยสวย อือหือ ได้ได้เปลี่ยนอาวุธตอนไหนเนี่ย กูถามจริงๆนะเกม กูขอร้องแหละ จริงๆนะ อยากเปลี่ยนอาวุธมากเลย ขอร้องละเกม ผมรู้นะผมอาจจะซวย อาร์ เอ็น จี ในบางช็อต แต่บางคลิปผมก็เรียกอะไรก็ high roll เกินอ่ะ แต่ว่านั่นแหละ มันก็ไม่ควรจะแบบอย่างนี้ป่ะ <laughs> โอเค เอาคีก็ได้ luck ก็ดี เกาะก็เอา damage แบบแรงๆ โอเคได้แล้ว โห ได้สักที น้ำตาจีไหล ผมไม่รู้เราจะสู้ไอ้พวกที่โผล่ขึ้นมาไหวเปล่า แต่ผมโลภนะ เพราะอันนี้ปกติมันซื้อมันจะได้นั่นโผล่ขึ้นมาด้วยนะ แต่ว่าผมมีอันนี้แล้วสองอันอะ โห อันนี้ก็คือไอเทมจาก Gardener เรานะ ก็คือเราเก็บปุ๊บมีโอกาส spawn summon นะ ซึ่งไม่มีอะไรเสียเราก็ซื้อได้นะ โอเค เราปั๊ม luck รัวๆนะ อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวกับเรา Hellfire เราไม่น่าใช้ อันนี้ดีลบคลีหน่อย แต่ว่าได้ทุกอย่างคุ้มค่าแบบคุ้มราคา โอเค เราประมาณนี้แหละ ผมว่าแค่นี้พออยู่ละสำหรับเราอะ คือแล้วไงโผล่มาแล้วไง damage กูลดแล้วไงกูไม่แคร์อยู่แล้ว เพราะว่า เอฟเฟกต์ทำ damage กูยังมีอยู่ มาแล้วว่าหนึ่งตัว งอกขึ้นมาแล้ว <laughs> จริงๆ Gardener มันน่าจะใช้อาวุธอันนี้ได้นะ ถ้าใช้ได้ผมว่ามันน่าจะ โอ พี มากๆนะ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้นะ เพราะเหมือนมันอยู่คนละ mod แล้วแบบ mod มันมันไม่รู้ว่าเรียกอะไรอะ เหมือนว่ามันไม่ได้เตรียม preset อาวุธนี้ไว้ให้อะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ แค่นี้ก็โหดแบบสุดๆแล้วนะ โอเค โห เรารวยรับทรัพย์รัวๆนะ regen เจ็ดอะ แต่เหลือๆนะ ของแบบ wave เท่านี้ก็ยังรวยขนาดนี้เลยนะ ก็มาเลยครับ เก็บเงิน เก็บเงินรัวๆอย่างเดียว ไม่สนอะไร ขอเงิน เงินเท่านั้นที่ทำให้เรามีชีวิตรอดนะ โอเค โห รวยจัด รวยจริง โอเค ไม่พูดเยอะ รวยก็คือรวย เอา Attack Speed ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวซื้ออันนี้ ให้มันแว้นได้ แล้วก็เดี๋ยวหาอาวุธ โอ้โห ไอ้เกาะนี้มันมาเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ ผมคิดว่า เอ่อ เลือด เลือดหนึ่งเราไหวหรือเปล่าวะ ลงไป อ่า ผมว่าได้อยู่ ผม ผมว่าเลือดหนึ่งเราไม่น่ามีปัญหาป่ะ เพราะยังไงเรายิงแตกก่อนได้ ได้แบบฟอสเลือดหนึ่งอยู่แล้ว ผมเชื่อว่านะ ผมใช้คำว่าผมเชื่อว่านะ แต่ถ้าแตกก็คือผมโง่เองนะ ผมใช้คำนี้นะ ผมเน้นยิงให้แรงเลยแล้วกัน โอเค เลือดเราฮิวละ โอเค ได้อยู่ โห ยิงสักขนาดนี้ ผมว่าชิลแล้วแหละ พอมันมีสามอันแล้วดู damage เคลียร์มันดิ มันเริ่มแบบป่าเถื่อนขึ้นนะ นี่เราได้เกาะมาห้าอันอะ harvest เด้งวีละห้า เอ้ย wave wave ละห้า คือแบบตึงจัดนะ ก็คือได้เงินฟรี wave ละห้านะ ก็คือ ถึงอาจจะนับหลังจบ wave ไปแล้ว แต่ว่ามันก็ได้เยอะแล้วนะ เกณฑ์เราเกณฑ์แต่เกณฑ์เราเยอะแล้วอะ อย่างที่ผมพูดนะ อาวุธนี้เริ่มเกรียนแล้วนะ พอมีหลายอันอะ เดี๋ยวเราค่อยๆ sell อาวุธเริ่มต้นของเรากินไปทีละนิดทีละนิดแล้วกันนะ มันจะได้ชีวิตจะได้สบายขึ้น พอ wave เคลียร์เราจะเริ่มสบายแล้ว ถึงเราจะได้ช้าไปหน่อย แต่ว่ามันก็ ก็ยังชีวิตดีอยู่นะ เออ จริงมันมีหลายตัวที่เล่นธนูนี้ได้เกรียนมากนะ แต่ว่านั่นแหละ ผมก็ถือว่าเอาตัวนี้ไปแล้วกัน เพราะผมไม่อยากเล่นแพ็กเกจเริ่มต้นมันมัน simple เกินนะ อ่า ทีละสิบเก้าเองยังไม่แรงมากนะ ผมว่าเราสามารถแรงได้มากกว่านี้อีก โอเค harvest เราเพิ่มแบบรัวๆนะ อันนี้ไม่ควรเอาอย่างแรง ได้ attack speed ยี่สิบ ขอบคุณครับ อ่า ไม่ดีสักอัน อ่า ลบ dodge บวก luck เอาก็ได้นะ ไม่ใช่ลบ dodge บวก luck เพิ่ม luck นะ แล้วก็เพิ่มแบบแทบจะทุกอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้ อันนี้ไม่ดี โอ้ไม่ดีสักอันเลยนะ คือเราอยากได้ธนูนะ มันก็เลยต้องแบบหาของอย่างอื่นมาให้ธนูมันออนไลน์ให้ได้นะ โอ้แต่ damage กับบอสจะไหวไหมเนี่ย ผมว่า damage บอสเราขี้หมาอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรเราฝากตัวปลอมเราตีแล้วกัน มันค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ ตัวนี้เราเจอตัวนี้ค่อนข้างง่ายนะ เราพยายามเดินเรื่อยๆนะ เราอย่าอย่าหยุดอยู่กับที่ ตัวนี้มันจะทำอะไรเราไม่ค่อยได้นะ บอสตัวนี้ค่อนข้างง่ายนะ ผมพูดตรงๆ ถ้าเทียบกับตัวอื่น อาจจะเพราะ wave clear เราเถื่อนด้วยแหละ <laughs> ดูมอนมันไม่โผล่มาหาเราเลยนะ มันตายหมดแล้ว มันโดนไอ้ projectile ชิ่งของเราแบบที่ spawn จากธนูเราฆ่าหมดเลยนะ มันทีละยี่สิบสองก็จริงนะ แต่มันแรงมากนะ แรงแบบ แรงแบบจนฆ่าได้หมดอะ <laughs> โหแม่งแบบแรงจัด เดี๋ยวพอมีหลายๆอันมันจะเวอร์มากนะ แล้วผมหวังว่าเราจะได้หลายๆอันอีกในอนาคตนะ ถ้าเป็นไปได้ โหรวยขนาดนี้ โอเค Harvest เยอะอะไรเยอะ บวกหนึ่ง Regeneration ต่อ อ่า แล้วก็บวก Life Steal โอเค แต่ลบยี่สิบ damage ผมว่าคุ้มที่เราจ่ายอยู่นะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเสียมาก อันนี้ไม่เอาอยู่แล้ว แล้วเราก็ได้ damage คืนมาแบบทันควันนะ เพราะฉะนั้นก็เจ้าเจ้า อ่า บวก dodge อันนี้ไม่ไม่คุ้มเท่าไหร่หรอผมว่า จริงเราอันนี้เราสามารถซื้อได้นะ เพราะผมคิดว่าเราจะไม่โดน damage นะ ในจังหวะนี้ละ Summon Robotic Clone with two Van and Lightning Shape Scale with Player Stat ไม่ดีเท่าไหร่ โอเคได้ธนูแล้วหาตั้งนาน เป็นขั้นสามไปเลย Attack Speed ฟรีก็เอานะ ไม่แย่ อันนี้ลบคีย์ลบเกาะ แต่ว่าโดยรวมเราได้ damage เพิ่มนะ ตอนนี้เรามีสี่อันแล้วนะ ความฝันเราใกล้เป็นจริงแล้วนะ เดี๋ยวดู wave clear ที่เหลือผมหาเทพดูดตังได้ผมจะยืนอยู่ตรงกลาง แล้วก็ปล่อยให้ระบบวงจรมาทำงานไว้นะ ดูยิงดิ พอเป็นขั้นขั้นสามมันต่างจากปกติก็คือเป็นสาม projectile ที่ spawn ออกมานะ แล้วก็ pierce หนึ่งเป้าถ้าเราคีได้ แล้วก็ damage base เพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะ ถ้าเทียบกันแต่โดยรวมมันก็แรงอ่ะ ป่ามันทำแทนเราทุกอย่างเลย ที่เราได้เห็นมาริโอมาด้วยแม่งแบบ <laughs> เลือดเพิ่ม damage เพิ่มนะ ทุกอย่างเพิ่ม โอเคอยู่ เรียกว่าไหลๆเดินชนแบบไม่คิดอะไร อ๋อ ลืมไปถ้าเราโดน damage เราจะวิ่งช้านะ เออผมก็ลืมคิดไป ไม่เป็นไร แต่เราได้ damage ฟรีนะ โอ้โบลบไปเท่าไหร่เราลบไปสิบสี่แล้วอะ อะไรอะค่อยๆทยอยกันไป ยังไงเดี๋ยวตังมันก็ไหลเข้าตัวเรา ถ้าไปคิดอะไรแค่เวลช้านะ โอ้โหบวกร้อยหกสิบโอเคโอเคขอบคุณครับ โอ้บวก Material Drop ก็มาดิครับ มีเหตุผลอะไรที่ผมจะไม่ต้องไม่ซื้อของอย่างเงี้ย มันวิ่งเร็วแต่ว่าในในสุดท้ายผมก็ฆ่ามันได้อยู่ดี โอ้ยโอ้โห ไอตัวโคลนตัวนี้โหดมากนะ พอมันได้ stat range damage เรานะ ถึงเราจะมีแค่สิบสองแบบน้อยมากๆนะ แต่โดยรวมผมว่าเยอะละ อ่า เดี๋ยวเอานี้ออกก็ชิลแล้วแหละ ผมว่าโอเค เดี๋ยวเราไปอย่างนี้แหละ โอเค เรายิงแบบตึงๆ damage ไปนะ ยิงค่อยๆยิงค่อยๆยิงค่อยๆบรรจง เพราะไงมอนมันจะไม่ไหลมาตรงเราอยู่แล้วนะ เพราะเราค่อนข้าง delete มันแบบฉับไวอยู่แล้วนะ คือสู้กับบอสเนี่ยเราก็แค่เอาชีวิตรอดจากบอสอย่างเดียวนะ เล่นตัวนี้ค่อนข้าง ไม่เรียกว่าเล่นตัวนี้เล่นอาวุธนี้ค่อนข้างชิลนะ เพราะดูมอนมันแตกสลายแล้วตายไปตามกาลเวลาแล้วนะ เราแทบแบบไม่ต้องทำอะไรเลย อย่ามีโดน damage มั่งแต่อะไรมั่งก็ไม่ได้คณามือขนาดนั้นนะ โหเรียกว่าเราแบบเหลือเฟือนะ สบายสบายเลย โหวิ่งเก็บตังค์ชิวๆ ค่าเวทเราร้อยเจ็ดสิบเองเหรอเนี่ย บวก Material Drop มันก็ drop เยอะนะ โห drop เยอะแบบเยอะจนล้นเลยว่ะ คือมอนเพิ่ม speed สำหรับเราตอนนี้ไม่มีผลนะ เพราะเรา projectile เรา homing นะ แบบล็อก มันแทบจะแบบเพิ่ม speed ไปมันก็มูด้ามากนะ เราก็แค่ยิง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 ไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวมันก็ตายเองนะ โห ไหลเข้าตัว ไม่ดีนะนี้เราไม่เอา เอาค่ารักแล้วกันนะ เผื่อได้ของที่ดี เฮ้ย ผมเอาคีด้วย ผมลืมซื้อเลย โอเค ซื้อนี้ด้วย ขอธนูอีกได้ไหม ได้ damage ฟรีอีก ขอลบ speed ขอ speed เพิ่มหน่อย แต่ฉันอยากได้ธนู ขอธนูเธอได้ไหม โห ดู ดูดิ โห ตัง รวยยับ รวยยับ อือหือ คือได้ง่ายสถานการณ์ตอนนี้เราทำอะไรเราก็รวยอะ <laughs> ฆ่าก็รวย ทำอะไรก็รวยนะ damage ก็ค่อนข้างแรง แรงแบบแรงจัดเลยนะ โห ดูตังค์ที่เก็บดิ มันบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะเนี่ยที่ผมดูอะ แม่งโจ๊กเกอร์มากเลยนะ item นี่มันแบบเก่งเกินอะ คือในเมื่อเพิ่ม speed มันไม่มีผลแล้วไง ดูดิ มันแบบเรายิงยังไงมันก็ตายหมดอะ เพราะมันโดน homing เรานะ ซึ่งถ้าได้เราได้มงกุฎอีกผมว่าน่าจะเก่งกว่านี้นะ แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็โดยรวมก็ชิลอยู่อะ โห ดู ดู damage ดิ แล้วก็ดูการยิงปกติของเรา แม่งช่างล้นเหลือเหลือเกิน อือหือ เอาไม่เอาของไม่ดี เอา Attack Speed นะ เอาคริ เน้นคริแล้วกัน ไม่เอาธนูนี้เราไม่ต้องการนะ อันนี้ซื้อไว้ก่อนแล้วกัน ถึงจะเพิ่ม knockback อะโอเค ได้สามอันละ เราเซ้งนะ เราไม่ต้องการจะเล่นธนูนี้เกินความจำเป็นไปแล้วนะ อันนี้ ping ผมว่าไม่จำเป็นปะ เราไม่ต้องการการ ping อะ โอ้ มันไม่จำเป็นต้อง bounce นะ ปืนนี้ของเรา มันจริงๆเราไม่เอาก็ได้ ไม่จำเป็นนะ เพราะมัน bounce ไปก็เปล่าประโยชน์นะ โอ้ผมดีซะเยอะ โอเค อันนี้ดีเลย คือเราไม่ต้องการ bounce นะ เรายิงโดนตัวปุ๊บ มันก็เรียกว่ามันก็ไปต่อมันเองอยู่แล้วอะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นธนูได้หกอันแล้วนะ ไอ้ห้าอัน เหลืออีกอันหนึ่ง พอเราเปลี่ยนก็ชิลแล้ว ผมว่า เพราะ stat มันจะเพิ่มขึ้นแบบนิดหนึ่งนะ ตอนนี้ Harvest เราก็ไม่เยอะมาก เท่าไหร่อ่ะ สองร้อย เปลี่ยนเป็นสเกลได้ สี่สิบเจ็ด base damage มันน่าจะเยอะนะ แล้วก็บวกกับ damage ที่เราบวกพื้นฐานเข้ามาอีก ส่วนมาก projectile มันจะไม่ค่อย homing กลับเข้าตัวเดิมนะ แต่มันก็จะโดนบ้างแต่แบบปะปลายนะ แต่โดยรวมแค่นี้มันก็เยอะแล้วนะ ผมพูดตรงๆ จริงผมน่าจะซื้อไอ้ John Contract อะตั้งแต่แรกนะ ไอ item ที่บวก Harvest กับบวก damage นะ แต่แรกกันเราถ้าโดน damage เราจะวิ่งช้านะ แต่ว่าโดยรวมเราไม่โดนแล้วไงตอนเนี้ย เพราะธนูเราเยอะแล้ว <laughs> no damage นะ ไปเลย จริงๆก็มีโดนบ้างแหละ แต่ว่าผมคิดว่าเราไม่น่าจะถึงขนาดที่แบบว่ามัน take เยอะขนาดนั้นนะ มันวิ่งช้าไม่มีผลนะ เราขอแค่ยิงแปะโดนตัวได้ก็พอ โอ้ได้ฟรีค่า luck โอ้เกาะได้อีก ไม่เอานะ ไม่จำเป็น เอา dodge โอเคได้ luck เพิ่ม ศัตรูมาเยอะๆชอบ เอา lifesteal อีก อ่า ลบได้แต่ไม่เป็นไรได้เลือดเพิ่ม อ่า ได้ cri เออเราอยากได้ lifesteal ไหม ผมว่าไม่เอาก็ได้ไม่แย่ เลือดหนึ่งถามว่าโหดไหมโหด อันนี้โหด เราเราลงไปเลือดหนึ่งยังไง ผมว่าไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะ เพราะยังไงเรา heal แบบ instantly อยู่แล้วนะ โอ้ยโดนหนึ่งทีว่ะเฮ้ยใจเย็น มันเสียวว่ะ โอ้โห การลงไปเลือดหนึ่งมันช่างน่ากลัวมากนะสำหรับความรู้สึกเราในตอนนี้ แต่ดู damage ที่เราทำดิ โอ้โห มันเสียวนะ มันเสียวนะเมื่อกี้ วืบวืบวืบแต่ว่ายังชิวๆอยู่ ที่ผมโดนไปทั้งสองฮิตอะแต่เราก็ยังยิ้มได้อยู่นะ มาดูดิมัน homing แบบเอาอะสุดเลย เรียกง่ายๆสบายเลย นี่ damage เราเท่าไหร่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ค่อยแรงมากนะ เพราะเราซื้อของหลายอย่างบวกกันไปบวกกันมา มันลด damage เพิ่ม damage มันวน loop อยู่แค่นี้นะ เพราะฉะนั้นผมเหมือนฆ่าแล้วคีแล้วได้เงิน อ๋อ มันมีตัวถือไอ้นั่นแน่ๆเลย item มันน่าจะมี item ที่ฆ่าแล้วได้ตังค์นะ ของ trade ของไอ้ตัวนั้น อันนี้ไม่เอาก็ได้นะ ไม่จำเป็นนะ ไม่เอานะโห แต่ละอันไม่ได้ช่วยให้รู้สึกดีเลย เอา cri นะ จังหวะนี้ Two Pistol with Shader Scaling from Player อันนี้ดีนะ เพราะว่าเราเป็น เรียกอะไร เป็น scale range อยู่แล้วนะ ถึงว่า melee เราจะได้น้อยฝั่ง range นะ มันอัตราครึ่งๆอยู่แล้ว โอเค เราอาวุธได้หกอันแล้วนะ ไป let's go อยู่ทำไมในเมื่ออาวุธเราเยอะแล้วนะ เลือดเราลดเกาะเราลด แต่เราก็ยังเก่งอยู่ ซื้อก่อนเลย บวกเกาะบวก knockback ลบ speed แปด แต่เรา take damage เราวิ่งไวแว้น อืม ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มซื้อๆไปไม่แย่ เดี๋ยวซื้อ reroll ก็ได้ reroll ฟรีประหยัดตังค์ไปอีก โอเค ตอนนี้ความฝันเราเริ่มเป็นจริงแล้วนะ แต่ว่าเปลี่ยนอาวุธจนมาถึงขนาดนี้นะ โอ้โห ดูมันยิงดิ ไอตัว Gardener เล่นแล้วยังรู้สึกแบบ เพราะเราแบบใช้คาถาฮาเวตแล้วเราไม่อยากเปลี่ยนนะ แต่ตัวนี้ผมบอกเลยแม่งเปลี่ยน เปลี่ยนเถอะเล่นอันเนี้ยแม่งอลังหวือหวาแล้วก็มอนเกิดมาก็ตายเลยนะ เราก็เปลี่ยนเป็นเงินให้เราทันที เราก็แค่เสพเงินที่มีนะ ตอนนี้ผลหักลบกันไอเทมเราที่มันบวก speed ตอนที่โดน damage นะ เราก็จะลบ speed แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าเราดัน speed กลับได้ก็ฝ่าจะลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเนี่ย มันก็น่าจะไม่ค่อยมีผลมากอะ เพราะเราบวกสองลบสามอะ มันก็จะลบแค่ทีละหนึ่งนะ แต่ตอนนี้เราวิ่งช้าอยู่ แต่โดยรวมก็มันก็ไม่มีตัวอะไรทำ damage เราได้อะ <laughs> มัน can do อะไร anything กับเราได้นะ มัน can do จริงๆใช่ไหม อืม รวยแบบรวยเกินอะ เอาอีกแล้ว เอาเกาะกระหลบ โอเค เอามาให้หมดอะ เอามาให้หมดอะ เอาอะไรวะ attack speed ผมมีร้อยแล้ว โอ้โห เฟ้อละ เอา luck ได้ป่ะ อ่า เอาเกาะก็ได้อะ เอาหมดอะ พอรวยแล้วนะ เลือกอะไรก็ได้ชีวิต เอ่อ อยากได้ speed โอเค ได้เป็น tier แดง เอาเป็น tier แดงเลยนะ เพราะ tier แดงค่อนข้างโหดมากนะ มันจะเป็น spawn สี่อัน แล้วก็ดิวหกสิบเก้านะ ค่อนข้างเถื่อนมาก โอ้ item นี้มาช้าไปว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ดีซื้อปุ๊บ เราจะได้สวนกัน เพราะหนึ่งนะ ผมดูไอเห็ดที่เราได้มาก่อนมันทำอะไรได้นะ บวกหนึ่ง regeneration ทุกๆห้า maximum อ่า เอช พี ก็คือเรามีเลือดห้าได้หนึ่ง regen บวกหนึ่งเกาะต่อทุกๆสิบห้า โอ้ แล้วก็บวกหนึ่ง lifesteal ต่อทุกๆเลือด โอเค ก็ชิลอยู่ อ่า ไปซื้อ โอ้ ของดี มาเว็บนี้เราก็ควรจะซื้อนะ แต่ผสมอาวุธก่อน ตังเหลือก็ไป จัดไปหนึ่งที เอา lifesteal ด้วยเผื่อไปใช้ ถามว่าเดี๋ยวเผื่อเรา spawn กล่องนะ โอกาสที่เรา spawn กล่องมันเยอะอยู่แล้วนะ เออ เว็บสิบเก้าแล้วดีกว่า ซื้อมามันก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนี้นี่หว่า เอาเถอะไม่เป็นไรหรอก ยังไงไม่มีอะไรตัวอะไรทำอะไรเราได้แล้วดู damage ที่มันพุ่งออกไปสิ โอ้โห เรียกว่าล้นนะ โอ้ได้กล่องแล้วหกสิบบาทขอบคุณครับ โอ้โห หกสิบบาท ตึงๆ ได้หนึ่งลักขอบคุณครับ โอ้โห เกม นี่เรารวยขนาดถึงแบบว่าเหลือเวลาในเวฟแบบเหลือเฟือเลยนะ โอ้โห รวยจัด รวยแบบไม่รู้จะรวยยังไง รวยเกินไป อืม เก็บไปด้วยได้บวก luck อีก ชีวิตทุกอย่างมันช่างแบบอู้ฟู่จริงๆ มี summon แบบเล็กๆอีก อื้อหือ โอเค เอา เอา ไม่เอาก็ได้ เอา damage แล้วกันนะ จะได้เท่ๆ จะได้เต็มๆไปเลย ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไป ชิวๆ อ่า ลบ range ได้ได้ damage เพิ่ม มันจะ โอ้โห damage หนึ่งฮิตของเรา โอเค ได้ค่า luck เพิ่มเอาอีก อ่า ไม่ดีสักอัน โอเค ซื้อได้ของฟรี เอามาให้หมด damage กับบอสบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ material ได้ heal ได้เลือดอีกห้าก็ซื้อ โอเค stat ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับ wave ยี่สิบ ผมคิดว่าน่าจะได้สบายๆเลยนะ ดู damage เราก็น่าจะ chill จัดๆ เพราะว่าเรายิงตัวหนึ่งเข้าอีกตัวหนึ่งนะ แล้วดู damage ดิ โอ้โห แบบยังไม่รวมไอตัวแก๊งแบงของเราแล้วที่มันอิง stat จากเราอีก เพราะมันได้ทั้ง stat melee แล้วก็ range ของเรานะ ถึงมันจะยิงเบาแต่ก็นั่นแหละ ก็ไปค่อยๆไปเดี๋ยวมันก็ตายนะ แต่ว่าจริงๆก็แรงอ่ะ <laughs> โอเคตายแบบชิวๆเลยนะ ก็โดยรวมตัวนี้จริงๆถือว่าไม่ยากนะ stat ประมาณนี้ผมว่าโอเคมากนะ luck สองร้อย Harvest อ่า สามร้อยสี่ แล้วก็โดยรวมก็เปลี่ยนเป็น range ได้ สามสิบสาม นะ ซึ่ง range จริงๆเอามาใช้กับอาวุธนี้ไม่มีประโยชน์มากนะ เพราะว่าเราไม่ได้สนใจค่า range นะ เราสนใจค่า Harvest ที่เอามา convert แล้วยิงให้ projectile มันไหลออกไปนะ โดยรวม damage มันก็ถือว่าเยอะมากอะแล้วของมันก็รวยมากนะ แล้วก็เฟ้อมากๆด้วยนะ ถึงอาจจะไม่ได้บิวแบบสุด เพราะช่วงแรกธนูเราไม่ออกนะ เราดวงไม่ค่อยดี แต่พอหลังๆมันก็มานะ เราแค่เปลี่ยน item ไปตามสถานการณ์นะ เรียกว่าตามสไตล์ช่องนี้แล้วกัน <laughs> โอเค ก็ถือว่า performance ก็ถือว่าไม่แย่นะ สำหรับความรู้สึกผมก็โอเค เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ก็จริงๆก็อยากให้ช่วยกันกดหน่อยก็ได้นะ เพราะผมรู้สึกแบบ ก็เรียกอะไรอะ แหม มันขึ้นช้าเหลือเกิน แต่จริงก็ก็ประมาณนี้แหละ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ ก็ฝากกดด้วยแหละเหมือนเดิมนะนะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในคลิปหน้าครับ ไปละ